สวัสดีครับ
ครับ
ครับ เข้ามาให้อีกยังกัน
ครับ
วันนี้CHANGOK TOUR ONLINE นะครับทริปสัญจรพิเศษ เทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ เราอยู่ที่สวนยาหลวง
ลมมาเสย
รอยต่อของ จังหวัดน่านกับจังหวัดพะเยานะครับอ่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ มีรถของแฟนคลับและเป็นสปอนเซอร์หลักรายใหญ่รายหนึ่งตอนนี้ของช่องเก๊นะครับนะก็พี่อ้วนท่าไข่อยู่แปดริ้วฉะเชิงเทรานะครับ
<laughs> ครับ
ผมชื่อเรียกพี่อ้วนตาไก่นะครับนะ รีโวครับ 2020 ก็คือตัวล่าสุดของ Hilux Revo แล้วก็เป็นตัวตกแต่งที่เรียกว่า Rocco แล้วก็เป็นตัวท็อปขับ 4 สนนราคาก็ 1.2 ล้านกว่าๆนะครับนะก็เป็นตัวที่ทุกท่านทราบดีว่าตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่อง 1 GD FTV 2.8 Gen ใหม่ Gen ใหม่หมายความว่าจากเดิม 177 ม้า แรงบิดสูงสุด 450 นิวตันเมตร ได้อัพ พละกำลังกลายเป็น 204 ม้า แรงบิดสูงสุด 500 นิวตันเมตรนะครับนะก็เป็นอะไรที่รู้อยู่แล้วแหละว่าว้าวนะครับ เดี๋ยวพาดูรอบคันนะครับ รถแฟนคลับเองแล้วก็ผมได้ขับยาวๆทั้ง on-road จากกรุงเทพมาเชียงรายนะครับ แต่ตอนนี้อยู่รอยต่อพะเยากับน่าน แล้วก็ขับเส้นออฟโรด เพราะวันนี้เราขึ้นสวนยาหลวงจากทางด้านผาช้างน้อยปงพะเยานะครับ ท่านมาดูครับข้างหน้าเลย
รีวิวตามคำขอว่าแต่งอะไรมั่งอ่ะเออ
มันหล่อ มันหล่ออยู่แล้ว เคยทำรีวิวไปแล้วไม่พูดพร่ำเนาะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงเนาะ จะแค่จะบอกว่าคันนี้มันพิเศษยังไงนะครับนะ
อ่า อ่า
นี่ครับจุดแรก
นี่นะครับ
วินหน้าของ Iron Man นะครับนะ
ครับ
ป้ายคงไม่ต้องบอกนะครับ ว่าราคาประมาณไหนนะครับนะ เห็นไหมนี่จุดซ่อนระบบควบคุมวินอะไรก็อยู่ในนี้นะครับ
อ่า ครับ ตรงนี้แล้วก็สวิตช์ ตัด อยู่ตรงนี้
ผมเพิ่งสังเกตเห็นนะ อินเตอร์ของรีโวโคตรใหญ่เลย
แล้วก็แกะแต่ใช้
<laughs> ตามนั้น อ้าว นี่ครับ
ครับ
จุดสำคัญของคันนี้อยู่ที่ช่วงล่างเดิมๆรีโวเป็นยังไงเนี่ย ท่านคงทราบกันดีเนาะ แล้วเป็นรีโวตัวใหม่ตัวนี้จะค่อนข้างนุ่มนะครับ เน้นนุ่ม ก็คนขับเร็วๆ ก็คงต้องอัพแหละนะครับ เพราะมันจะไม่ค่อยมั่นใจ พี่เจ้าของรถก็อัพด้วยกัน นี่ครับ ดู เอาเบิง <laughs> Old Man Emu BP51 นะครับ ก็ high-end ตัวหนึ่งเลยแหละของแบรนด์นี้จากออสเตรเลียนะครับนะ ชุดโช้คก็มาด้วยกันเนาะของ
ครับ
Old Man Emu ยางก็พิมพ์นิยมของคนที่ชอบเล่นทางออฟโรดของตัว
ปีก
AT นะครับ เป็น BF Goodrich อะไรเดี๋ยวว่าเขาเรียกว่าอะไรตัวนี้ ก็เรียกผมเรียกแต่ Go to Go to เนาะก็เอาเป็นยาง AT ของ BF Goodrich BF Goodrich BF Goodrich Go to
บา บาจาแชมเปี้ยน
นะครับส่วนล้อก็เป็นล้อเลนโซ่
ครับ อืม
ตัวนี้เป็นขอบ 16 นะครับ ยางก็ 265 756 นะครับนะ ก็ตัวนี้เบรกเปลี่ยนจานเบรกเป็นของ DBA เนาะและผ้าเอกก็ผ้าเบรกก็
ครับ
DBA นะครับ
อันนี้ก็ไอรอนแมนนะครับ
เออ ลืมปีกนกไอออนแมน
ปีกนก
รถคันนี้ยก 2 นิ้วนะครับ
ใช่ครับที่ไอรอนแมนซีคือ
ถ่ายเห็นจานเบรกหน่อยเนาะ
จานอยู่ไหนไม่รู้
นี่ไงก็ส่งกระทะไง
โอเคเดี๋ยวให้จะดูด้านในโอเค อ่า
ผ้าเบรก DBA จาน
นี่นะครับ
DBA เจาะรูซ้อร่องครับล้อเลนโซ่ขอบ
โอเค ครับผม
16 ครับ
จับ
ด้านหลังก็พอส่องให้เห็นกล้ามโช้คอันบักเยอของ Old Man Emu BP51 นะครับ
อันนี้นะครับ ปรับระดับได้ ตามนั้น
นี่ครับ
ก็ อันนี้แล้วนะครับแหนบด้วยนะแหนบโอแมนด้วย
อันนี้ด้านหลังเดิมๆเนาะแต่ว่าไอชุดเก๊ะเก็บของเนี่ยคือพี่เขาเป็นเจ้าของโรงงานเกี่ยวกับทำเกี่ยวกับพวกของสแตนเลสเนาะ อันนี้เป็นชื่อแบรนด์เขาเรียกAcero
ครับ
Project นะครับนะ
ใช่
ACERO Acero Project ก็อุดหนุนกันได้นะครับนั่นดูสิฮะสติกเกอร์อะไรมั่ง
ครับผม
Oman BP51 นะครับDBA นะครับอ๋อคันนี้กล่องคันเร่งไฟฟ้า ECU นะครับของ ECU Shop รุ่น
ครับ
Next นะครับสั่งกับบก.
ครับ
คันนี้เคยติดกบน้ำเงินนครปฐมแต่ตอนนี้อัพไปเป็น
ครับ
OME BP51 แล้วก็เป็นสมาชิกชะโงกนัมเบอร์ 439 นะครับ
ประมาณ ใช่ครับ นี่ฮะ
อันนี้คิดว่าอนาคตคงจะมีวินหลังนะครับ
ครับ
ส่วนอันนี้เห็นพี่เขาว่ากลุ่มนกฮูกออฟโรดเนี่ยเขาเป็นกลุ่มเคยไปแชงกรีล่ากันนะครับ นะตามนี้ ข้างในเดิมๆนะข้างในไม่มีอะไรคันนี้ก็200แบบอุ้ยมีมีดเอาไว้ฟันกิ่งไผ่ใบลักด้วยนะครับคันนี้เดิมๆเพิ่มเติมกล่องคันเร่งไฟฟ้าเดี๋ยวไปสรุปข้างหน้าเนาะตรงนี้ไม่มี
ครับ ไม่มีอะไร <laughs> เปิดให้ดูแอร์ล็อกหน้าไหม
อ๋อเดี๋ยวไปเปิดด้านโน้นแสงเข้าด้านโน้นจริงรีโวเนี่ยแรงบิดมันทะลักทลายในรอบต่ำแบบ flat torque มันขับสู้เนินแบบชิลๆทุกอย่างอยู่แล้ว แล้วก็มี diff lock หลังสั่งการด้วยการกดผ่านสั่งไฟฟ้าก็เลิศอยู่แล้วนะครับ แล้วคันนี้ยังเสริมอาวุธด้วยกัน นะครับ จะบังไหม คันนี้มีล็อกเฟืองท้ายหน้า แล้วสั่งการด้วยลมหรือที่เรียกว่า Air Locker ของ
ครับ
ARB ด้วยนะครับนะก็ตามนี้ครับมันจะมีปุ่มเปิดลมก่อน แล้วก็ปุ่มสั่งการ เคยลองใช้แล้วก็ทรงอานุภาพมากๆ สรุปคือคันนี้อาวุธครบ มี winch ช่วยตัวเองด้านหน้าด้วย อีกหน่อยคงมี winch หลังนะครับนะแล้วก็
เห็นแล้วนะ จะขยายล้อเป็น35แล้ว
เนื่องจากว่าคันนี้แต่งสไตล์ถังยกสูงขึ้นแล้วยางก็เป็นยาง
ใกล้ๆ
AT ที่มีน้ำหนักค่อนข้างเยอะเนี่ย มันก็ทอนแรงเครื่องอยู่ เจ้าของก็เลยต้องมีกล่องคันเร่งไฟฟ้าด้วยเพื่อเพิ่มความกระฉับกระเฉงในการออกตัว จริงๆตัวนี้เนี่ยเคย test แล้วนะครับ เคยทำคลิปแล้ว คือ 1GD เนี่ยเดิมเนี่ยต้นมันดีแต่กลางมัน drop พอตัว Gen 2 นี่มาเนี่ยก็ดีทั้งต้นทั้งกลางแล้วปลายก็ไหล ไม่มีอะไรจะติขนาดรถถังๆยกสูง ยางอะไรแบบเนี้ยแป๊บเดียวก็180นะครับนะแต่ว่าก็สไตล์รถเดิมเนาะก็ถ้าท่านไม่พอเพียงก็อัพเพิ่มได้แต่ผมว่ามันก็แรงเหลือๆแล้ว ส่วนกล่องคันเร่งก็ช่วยเรื่องไม่ให้หน่วงการออกตัวเฉยๆนะครับนะขับขี่ยาวๆแล้วผมชอบนะ ผม เป็นการเป็นรถสไตล์เนี้ยที่แต่งได้ลงตัวคันหนึ่งเลย แล้ว ช่วงล่างที่ต้องเรียนตามตรงว่าก็งบประมาณพอสมควรเหมือนกันก็หลายหมื่นเกือบแสน
บอกราคาไม่ได้
เอาเป็นว่าเกือบแสนนะครับนะ
เดี๋ยวเจ้าของรถนอนบ้านไม่ได้ ครับ <laughs>
ตัวนี้เนี่ยเนื่องจากเคยขับ Oman Emu ทั้ง Nitro กับ Nitro Charger Sport เนี่ยอันนั้นเนี่ยมันจะหนึบหนึบแต่ว่าขับทางคอนกรีตหรือทางขรุขระเหนื่อย แต่คันนี้ทางคอนกรีตขรุขระขับสบาย นุ่มเก็บรายละเอียดดีเก็บคือเก็บมันหายไปทำให้รู้สึกขับสบาย แต่ความรู้สึกเวลาดูดโค้งกลับกลายเป็นว่าไอตัวอีมูตัว ตัวที่ไม่ใช่ high-end นะ
อืม
ดูดโค้งเก็บโค้งดีกว่า คันนี้โค้งมันจะนุ่มไปนิดนะครับ ผมเข้าใจว่าน่าจะได้อย่างเสียอย่าง หรือมันปรับได้เพราะคันนี้รู้สึกปรับได้มากกว่าอีกแต่พี่เขาปรับเบอร์กลางๆ
อืมใช่ ใช่
ก็เอาเป็นว่าขอสรุปสั้นๆว่า ครบเครื่องเป็น Hilux Revo Rocco ตัวท็อปขับ 4 คันหนึ่งที่ผมมองว่าเนื่องจากพี่เขาชอบเล่นทางออฟโรดถ้าทางหนักๆจริงๆเขาก็มียางมัดอีกชุดหนึ่งอีก เอาเป็นว่าเป็นอะไรที่เฮ้ยขับสนุกกลมกล่อมนะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกถ้าท่านสนใจถ้าถามผมนาทีนี้นะ แต่พูดแล้วเดี๋ยวนั่นอีกแต่มันพูดได้ คือผมยังเรียนตรงๆว่าเอาตรงๆเลยคือช่วงล่างเนี่ยยังไม่ใช่จุดเด่นของ Revo แต่มันอัปเกรดได้ตามงบประมาณและความพอใจของท่าน แต่จุดเด่น Revo คือเครื่องที่ตอนนี้ gen เนี้ยโดยเฉพาะ 2.8 204 ม้า 500 นิวตันเมตรเนี่ยแรงบิดสูงสุดมาในรอบต่ำแบบ flat torque การขับเผชิญอุปสรรค การขับออกตัวมันสนุกมันสบายนะครับ แต่ต้องอัพช่วงล่างถ้าท่านทีหนักนะครับอยากได้ช่วงล่างอารมณ์สปอร์ตอัพได้ ส่วนนอกนั้นก็เคยรีวิวแล้วไม่มีอะไรติเนาะแต่ก็อย่างที่บอกเอาหลบรถนิดนึง ถ้าสมมติว่าจะให้เทียบกันในสปอร์ตมุม 4x4 ที่เป็นกระบะ ราคาประมาณล้าน1ล้าน2ล้าน3ผมไม่พูดถึง Raptor ที่มันขายกับล้าน7นะ นั่นมันก็ high-end ไป ผมว่าจุดเด่นๆ มันก็จะมีตัวนี้แหละ กับอีกตัวก็ไททันส่วนไททันนี่เครื่องเสียเปรียบเขาแล้วเรื่องแรงบิดสูงสุดและรอบต่ำแต่ชุดขับเคลื่อนมันได้เปรียบอยู่ การมีเสีย full time การอะไรต่อมิไรหรือช่วงล่างเดิมๆ มันดูดโค้งดีกว่านะครับก็จะมีคนถามอีกเอาแล้วไม่เทียบกับ D-Max ใหม่เหรออะไรยังไง D-Max ใหม่ก็ดีฮะ ก็แล้วแต่คุณ D-Max V-Cross ก็แล้วแต่คุณจะชอบอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ลองพิจารณาดูนะครับ น่าจะจบได้เนาะ
ครับผม
นิดนึงสุดท้ายมีโอกาสก็ลองมาเที่ยวกันนะครับสวนยาหลวงเดี๋ยวมี full คลิปรีวิว เส้นทางขึ้นทางลำบากนิดนึงจากด้านผาช่างน้อยปงนะครับ ซึ่งแทบจะยังไม่มีใครรีวิวมาก่อน เพราะที่รีวิวมาลง YouTube ส่วนใหญ่คือ คุณขึ้นทางด้านปกติกันด้านปกติก็คือขึ้นทางท่าวังผาน่านคือบ้านที่เรียกว่าบ้านสันเจริญ แต่ยังไม่มีใครรีวิวด้านลำบากแต่สั้นสั้นถ้าท่านมาจากเชียงรายพะเยานั่นคือขึ้นจากด้านห้วยกอก ห้วยเอียน สนามเหนือ แล้วก็มาโผล่บรรจบกับเส้นที่ขึ้นทางปกติ ก่อนจะถึงยอดไม่กี่เมตร เดี๋ยวเป็นอย่างไรชมได้ใน CHANGOK TOUR ONLINE ครับผมก็ขอขอบคุณพี่อ้วนท่าไข่หรือพี่อ้วนตาไก่ สปอนเซอร์รายหลักรายใหญ่รายใหญ่มากๆ แล้วก็แฟนคลับความหวังของตู้แว่นนะครับนะ
เฮ้ย
อย่างไรก็ติดตามกันครับสรุปเลยนะ
ครับ
ถ้านาทีนี้นะ ถ้าจะเอากระบะขับสี่ถึกถึกทนทนขับสนุก ผมว่ารีโวก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ท่านไม่อาจจะมองข้ามได้นะครับ ลองพิจารณาดูครับ นั้นขอเสริมอีกนิดนึงขอเสริมอีกนิดนึง KD
พี่น้องพี่น้อง
นิดนึง
พี่น้อง
ต่อได้เลยเนาะมาเข้ากล้องเนี่ย
ชอบบันไดข้างมัน
เอาไม่เข้า อีกนิดนึงครับ วันนี้เราขึ้นสวนยาหลวงนอกจากรีโวขาวของพี่อ้วนท่าไข่หรือตาไก่ สปอนเซอร์รายหลักของ CHANGOK TOUR ONLINE แล้วนะครับ วันนี้ยังมีแฟนคลับก็เพื่อนผมแหละอีกคนนึงนะครับ อันนี้ชื่อแบงค์แม่กา ขอเรียกแบงค์แม่กาแล้วกันหรือคุณสุภชัยเรียกแค่นี้นะครับ
อืม อืม
เพราะว่ามันมีความลับเยอะ ก็มาผจญภัยด้วยกันอีกคันนะครับกจ818พยหรือพะเยา
นี่ยิ่งกว่าบอกตัวอีกยิ่งกว่าบอกตัว
ขึ้นส วนยาหลวงด้านผาช้างน้อยปงมาเป็นเพื่อนกันนะครับ
อ่า
คันนี้ไม่มีอะไรมากเจ้าของมันความลับเยอะ
อืม
เอาเป็นว่าก็เป็น 1 KD นะครับ 1 KD เอ้ยเป็น KD Gen 2 ยังเป็น 171 ม้ายัง 5 speed
116ครับ
163 163 4 speed และ
1 6 3
5 speed
5 speed
5 5 speed
อ๋อเป็น 163 5 speed นะครับก็เป็น KD เนาะ
มี traction แล้ว
1 KD FTV เนาะไม่มีอะไรมาก มีไอ้นี่ที่อยากนำเสนอ
หน้าตาก็
อันนี้เจ้าตัวเคยเล่นยาง General Grabber นะ หมดอายุขายไปมาเล่นโตโยเป็น MT Open Country MT หรือ Mud Terrain
สวยสวยโดนใจ
ดู นี่แล้วก็
นุ่มด้วย
ดู Snorkel TJM
ไว้ลุยน้ำ
คันนี้ remap ด้วยนะครับ ก็อะไรจะไม่อะไรเยอะ นี่ที่อยากนำเสนอ นี่ยังนี่
ไม่ อ่ะนี่นี่นี่
ป๊าดมันคึกคักแท้ เจ้าของบอกว่าทนน้ำหนักได้ถึง 200 กิโลกรัม ผมไม่ได้หนักถึง 200 นะ โอ้
อืม
ก็ได้อยู่ อ่ะ มีขยมให้ด้วยยังไม่หลุด
เออ
ขย่มได้ขย่มได้
ก็เอาเป็นว่า
อืม
เดี๋ยวท่านดูสิฮะ
เอ้
e-board
ย
e-board ราคาก็
20,000
2-3 หมื่นอะ
เข้า
20,000กว่า สนใจก็
27,000
search Google ดูนะครับ ไม่มีอะไรมากคันนี้เป็นวีโก้แม่กา
ราคาเต็ม 27,000
แต่งถังแฟนคลับช่องคนหนึ่งไม่มีอะไรมากครับ แค่นี้แหละครับ
ครับผม
ไปครับกลับครับ เดี๋ยวค่ำ
โอเคครับครับครับ
โอเคครับ ได้เอาไปลงปกหรือเอาไปอะไรก็ว่าไป
มุมนั้นสวย พี่น้องตระกูลโตโยต้า
คือขึ้นเขายังไงก็โตโยต้า